หลิงออมเป็นแฟนกันมา2 ปีแล้วจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมโดนแฟนคลับ หลิงออมมาตำหนิในคลิปนะครับโอ้โหมาเพียบเลย นะครับบอกว่า เขาเป็นแฟนกันมาเกินกว่าก่อนที่เล่นซีรีส์อีกนะ ทุกท่านคิดยังไงนะครับ ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับอยากสนับสนุนช่องผม อยากให้ทำคลิป วิเคราะห์หลิงออมบ่อยๆนะครับโอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับขอบพระคุณมากครับ ก็ ส่วนใหญ่เวลาเขาวิเคราะห์ก็ต้องมองว่า หลังจะมาเจอกันเรื่องที่ปิงปังเนี่ยมันก็จะ เป็นแฟนกันแต่นี่เขาบอกเป็นแฟนมาก่อนซีรีส์เลยผมก็ไม่รู้ว่ากี่ปี อ่ะ ผมเอา2 ปีก่อนแล้วกันนะ แฟนคลับนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็เม้นต์มาแล้วกันว่ากี่ปีแล้วนะครับ แหมแต่ล่าสุดเนี่ยมีที่เขาเชิญชวนไปดูเพียงเธอใช่ไหมครับ เขาบอกว่าอย่านอกใจนะ FC ก็มีคนถามว่าหมายถึง ออมหรือเปล่าที่อย่านอกใจ นะครับแล้วก็มีแฟนคลับบอกเขาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเห็นหลิงไปจ่ายเงิน ซื้อสินค้าให้ออมบ่อยๆอะไรต่างๆนะมีให้ที่บอก มีให้สัตว์เลี้ยงอะไรกันใช่ไหมครับ นั่นแหละ คือ เป็นแฟนกันหรือยัง นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเอามุมมองผมนะจากการวิเคราะห์ของผมนะ แต่ผมขอแซวนิดนึงนะ ว่า ผมเห็นในพันทิปหรืออะไรต่างๆนะ ความเห็นประมาณ 70% บอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ในช่องผมเนี่ยผมโดน 70% เนี่ยบอกเป็นแฟนกันอ้าวแล้วนี่ยังไง นะครับโอ้โหแบบคนเม้นอะไรกันเยอะแยะมากมายช่องผมมันยังไม่เยอะนะแต่ผมไปดูที่อื่นเนี่ย นะก็เอาเป็นว่ายังไงอะ เอาเลยอะ มาลองมากดกันนะครับเริ่มจากเบาไปหาหนักนะ กด1ยังไม่เป็นแฟนนะ เอ้ยอย่าไปโจมตีผมนะอันนี้ผมไล่ตามเฉดนะเหมือนกับผมทำคลิปเข้มมุกเนี่ย ผมก็จะไล่จากคนที่มาแอนตี้เรื่องเข้มมุกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะผมก็จะไล่จนไปถึงเป็นแฟนกัน 150% อะไรต่างๆ ผมก็ไล่ก่อน กด1นะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นแอนตี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือว่าอาจจะแบบ มองว่านี่คือความจริงนะว่าเขาก็ต้องชอบผู้ชายนะไม่ได้เป็นแฟนกันแค่จิ้นในละครกด1นะครับ กด2อันนี้ประมาณสัก 30% นะ ก็คือเขาก็เริ่มเปิดใจดูกันนะเหมือนเริ่มดู นะ กด2กด3 70% ละ ดูกันมาสักพักนึงละ กำลังลุ้นอยู่ นะ กฎ4นะ เริ่มเป็นแฟนกันแล้วนะ แต่ภายในไม่กี่เดือนนะข้าวใหม่ปลามันนะครับเป็นแฟนกันแล้ว 2-3 เดือนนะกฎ4กฎ5เป็นแฟนกันตั้งแต่เล่นซีรีส์หลังเล่นซีรีส์ไม่นานนะครับกฎ5กฎ6เป็นแฟนกันมาแล้ว2ปีนะครับก่อนเล่นซีรีส์นะครับกฎ7เป็นแฟนกันมาแล้ว3ปีนะผมให้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินอ่ะ ประมาณนี้นะท่านกดอะไรมา1 2 3เดี๋ยวบางคนไม่กดหมดเลยนะอันนี้ผมดูไม่ถูกเลยตกลงกี่ปีแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็มีคนที่เมนไว้อันหนึ่งนะ หมายถึงผมไปดูในช่องอื่นนะ ดูในพันทิปอะไรต่างๆนะเขาบอกว่า อ่ะเอาอันที่เหมือนผมก่อนเขาบอกใกล้ชิดกันมากๆครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแฟนกันอยู่แล้วบางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปเอาเรื่องเพศมาแบ่งอะไรเงี้ย หรือบางคนก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวแบบประมาณเหมือนกับว่าแบบ พอเริ่ม ไปมีข่าวกับเพศตรงข้ามอะไรก็ drop กระแสก็ drop อะไรเงี้ย แต่มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ ไอ้ที่เมื่อกี้พูดไปคือเกริ่นนะไอ้ที่น่าสนใจผมว่าอันนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่า ไอ้การตรงเนี้ย ถ้าเป็นแฟนกันหรือไม่ใหม่เงี้ยมันก็ดูดีแต่ทั้นถ้าเกิดมันต้องใช้ชีวิตร่วมกันไม่ใช่แค่ในหน้าจออย่างเดียวเงี้ย ใช่ไหมมันก็อาจจะ ได้หรือไม่ได้อันนั้นก็ค่อยมาว่าอีกทีแต่ตอนเนี้ย ถ้าเกิดยังคิดว่าไม่เป็นแฟน มารุ้นเป็นแฟนก่อนนะครับเอาแบบคนส่วนใหญ่ดีกว่าที่ยังหรือเปล่าหรือคนส่วนใหญ่บอกเป็นแฟนแล้วอะ คือ สมมุติว่าถ้ายังไม่เป็นแฟนเนี่ยนะก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นแฟนกันไหมนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปลุ้นเรื่องว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วมันจะยังไงหรือเปล่า นะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นแฟนแล้วมาลุ้นว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะยืดยาวไหมแต่เดี๋ยวแฟนคลับก็ต้องมาด่าผมว่ายืดยาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เอาไปว่ายืดยาว นะตามใจแฟนคลับเลย แต่ถ้าเป็นผมนะ มันก็วิเคราะห์ยากนะผมจะมองยังไงวะ ไม่กล้ามองเยอะเดี๋ยวโดนด่า <laughs> อ่ะถ้าเกิดตีความจาก ทั่วๆไปนะผมเห็นแฟนคลับไอ้แฟนหลายคนเนี่ยมันก็เป็นกันยากเหลือเกินแล้วถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยเขาน่าจะประกาศนะตามสไตล์ช่อง3นะช่อง7เนี่ยเราไม่รู้แต่จริงผมว่าก็น่าจะประกาศนะ อ่ะอย่างโบเมลดามาไม่นานนะก็มีแฟนเลยเห็นไหม จากช่อง7มาช่อง3อันเนี้ยผมก็เลยถ้าเกิดคิดตาม Official เนี่ยก็ยัง นะครับแต่ถ้าคิดตาม ความจิ้นเนี่ยก็เป็นไปนานแล้วหรือว่าเป็นแล้วแต่ถ้าคิดเอาอะสมมุติว่าถ้าเกิดจะมองว่าเป็นแฟนอะสมมติจุดที่บอกว่าห้ามนอกใจนะ แต่คำว่านอกใจเนี่ยบางทีมันก็ใช้สำหรับ ยังไม่เป็นแฟนก็ได้นะ หมายกำลังจีบจีบมันอยู่ หรือเปล่า นะแต่บางทีมันก็อาจจะเป็นการเสิร์ฟแฟนคลับนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน เพื่อ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงเป็นแฟนหรือเปล่าถ้าเอาตามหลักของเข้มมุกนะผมก็ต้องยึดไว้ว่า ยังไม่เป็นนะผมรอ Official นะ แต่ถ้าแฟนคลับมาว่าผมนะผมจะเปลี่ยนคำไหม ตัดสินใจยากจริงนะเอาเป็นว่า ผมขอดูก่อนแล้วกันนะ ขอดูก่อนว่ามีสัญญาณอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมถ้าเอาความฟินเอาความจิ้นเนี่ยมันเป็นแฟนกันอยู่แล้ว นะเอางี้ละกันเอางี้ละกันอ่ะ ค่อนไปในทาง ไม่เป็นแฟนเนี่ย 30% คือมีโอกาสเป็นแฟนคือเป็นแฟนกันแล้วใน 70% หมายถึงว่ามันดูมีความฟินดูอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า 30% คือผมรอ Official ผมน่าจะเอาตัวรอดจากการโดนโจมตีได้นะผมรอ Official นะ 30% เนี่ยผมทิ้งมาให้ Official นะ หมายถึงว่าการประกาศต่อสาธารณะว่าเป็นแฟนกันแล้วนะ แต่ถ้าแบบ แล้วเห็นบอกว่าอะไรนะที่บอกว่ามีข่าวว่าตุลาคมใช่ไหม อ่ะแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า นะ รอประกาศนะผมให้ 70% เป็นแฟนกันละ นะโอเคประมาณนี้อยากสนับสนุนช่องนี้หรืออยากให้ทำคลิปหลิงออมบ่อยๆนะครับทำทุกวันเลยเนี่ย คอมเมนต์มา โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube ที่ผมให้เลขที่บัญชีไว้หรือ Super Thanks มาก็ได้ง่ายๆนะครับผมโดนหักไม่เป็นไรนะขอบพระคุณมากครับ